เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda Civic ปี สองพันหก ครับ Civic สวยๆเลยทีเดียว สภาพดีมากครับ ขายเพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนั่นเอง ถูกคุ้มเกินราคาครับ เครื่องเดิม เกียร์ออโต้ แอร์เย็น เล่มครบนะครับ ราคานี้เล่มครบด้วย ซื้อไปขับใช้งานครับ เที่ยวกันหล่อๆได้ครับ รถสวยหล่อมากนะครับรุ่นนี้ พร้อมใช้ครับ พิกัดดูรถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรี เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเข้าไปได้ ภายในยังสวย แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด สมบูรณ์ เบาะหนังครับ มียับบ้างครับตัวเบาะ เลขเกตครบครบ ห้องเครื่องสวยๆครับ เครื่อง วีเทค ครับดีวิ่งดีครับ ทรงสวยตะเข็บซอกมุมเดิมๆ น็อตไม่ขยับครับ ไม่มีชนหนัก แผงประตูสวยงาม ไม่แตกหัก ไม่ชำรุด เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนั่นเอง ปี ศูนย์หก ครับ ถูกคุ้มเกินราคา ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ